พระองค์ไม่เคยตกต่ำเลยเป็นเพราะอะไรพระองค์มีการกระทํากรรมสามอย่างหนึ่งมีทานการให้สองมีธรรมะความข่มใจสามมีสัญญมะความสำรวมระวันโยมทำสามสิ่งนี้ในชีวิตชีวิตโยมจะไม่ตกต่ำเลยนะถ้ายังต้องเกิดอยู่จำไวด้ดีๆนะทานการให้สองธรรมะข่มใจเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน เห็นเขาลิสยาจะนีโอ้อวดมายานะดูหมิ่นท่านยกตนข่มท่านนะเราจะไม่ทำพระองค์เรียกสันเลขธรรมนะต้องมีธรรมะความข่มใจและมีสัญญมะความสำรวมระวังสำรวมอินทรีสีสำรวมใจอยู่กับกายถ้าโยมสำรวมใจได้แล้วนะข่มใจได้แล้วให้ทานแล้วไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตจะตกตำ่ำ พระศาสดายืนยันพระองค์บอกพระองค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระมหาจักรพรรดิไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นจอมแห่งเทวดาไปเกิดเป็นพรมก็เป็นมหาพรมพระองค์ก็เลยสงสยัยว่าเอ๊พระองค์สร้างกรรมอะไรมามันไม่เคยตกต่ำเลยตั้งเก้าสิบเอ็ดกับนี่เหตุปัจจัยอย่างนี้